มาให้เธอเธอรู้ว่าบนโลกนี้มีเธอคงไม่รักใคร คนนับล้านก็สู้เธอไม่ได้เลย จะไม่มองใคร No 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 นับต่อจากนี้อยากมีเธอทุกเทศกาลเธอรู้ไหมทำไมทานตะวันมองแค่แพ้ที เวลาเธอนั้นยิ้มหวานส่งมาเป็นแสงของตะวัน และฉันจะมองแค่เธอนับจากนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมาก เลยครับ เออ สวยนะนะขอบคุณนะคะ ไม่รู้ ขอบคุณนะคะ จะจีบ <laughs> คือจะแบบนี้แต่ว่าเป็นแบบนี้ นับต่อแต่นี้ นุ่มนิ่มไหมนุ่มนิ่มไหม เธอไปอยู่ไหนมาทำไม จะรู้ไหม คนนับล้านก็สู้เธอ
แล้วพบกับเรนิสรา
ขอบคุณนะคะ
แล้วพบกับเรนิสรา
ชมพู่ หมายถึงว่าจมูกเหรอ หมายถึงจมูกเหรอคะ สวัสดีค่ะ น่ารักขอบคุณนะคะน่ารักขอบคุณค่ะ ไม่ได้ทำแล้ว ตอนนี้ว่างงานอยู่ ขอบคุณนะคะ เฮ้ย คนมาจากไหน เดี๋ยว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 อาจจะมันอาจจะเบลอร์ใช่ไหม TikTok เบลอไหม I love TikTok ตลอดไป อยากอุ้มไปไหนอะ
โอ้สาวเธอมั่นใจได้ไงว่าเขาจะไม่นอกใจพวกผู้ชายชอบพูดคำหวานเมื่อเขาไม่อยากได้ใครพอเธอรักเขาก็เปลี่ยนไปเหมือน
ฝากตะกร้าขายของขายอะไร ทำใจได้แล้วใช่ไหมค่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
ไหมที่เธอจะรับคำหวานที่เขาพูดเอาไว้ ใจของผมน่ารักกว่าใครคุณรู้ไหม เธอยิ้มให้ใครทุกคนคงหลงไม่ไหว ดาราช่องไหนก็สู้คุณเธอไม่ได้ โอ้หัวใจคุณใจผมไปมองใครไหวล่ะ หัวใจผมน่ารักกว่าใคร แล้วใครล่ะจะหวานที่สุด One two three let's go
เออ ไม่ได้อ่านเลยแป๊บนึง มาดูอย่างเดียวไม่ได้ แล้วยังไงพี่กาชู ในตอตอเลยอ่ะหนู จำว้ามต้องไปดู ขอบคุณนะคะ มี แต่ว่าหนูยังอยู่ในนี้ละค่ะหนูหนูจำไม่ได้ อยากเห็นเต็มตัว ก็อยู่ใน ตอตอก็มีหรือไม่ก็อจอได้เลยนะคะ สามารถ น่ารักแล้วไงดี พี่บอกแล้วว่ามันต้องใช้เวลา จริงแต่ว่าไม่คืออยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ขนาดนั้น เพราะว่า
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกัน
ชื่อไมค์ค่ะ
ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว
ใส่อยู่
เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาของหนุ่มสาวแท้จริงตัวเรานั้นไกล
ล้างนานก็ใช้เวลานั่นหล่ะสักวันเราก็เดินต่อได้เองแผลยังสดอยู่
แต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียว
คุณหมีใช่ไหม เอ็ม อี อี แอนหมีไหมวะ
ไป
หรือว่ามีวะ
ช้าช้า
คนน่ารัก
เธอไม่ต้องรีบมา
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าฉันเองจะรีบไป
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูจำได้พี่อิดอะ แต่ว่ามีมีคนชื่อหมี
แส งไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกลก็ยังเจอจะรัก ฉันนั้นจะเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืด
วันนี้พี่หมีให้ ของขวัญหรือยังนะ
ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแส
หรือให้แล้ววะ
งไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแส
เหมือนเหรอคะ เหมือนทำมาเหรอ
งไกล ก็ยังเจอจะรัก
เหมือนทำเหรอ
เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามวิกาล
ขอบคุณค่ะ อืม ขอบคุณนะคะ คุณ เค วาย
ฉันเป็นหนึ่งโลกวันนอนที่โบกโชยมา
ยิ้มเหรอ
สัมผัสผิวเธอยามเธออ่อนโรยรา ให้รู้ว่าฉันอยู่ข้างๆเธออย่ากังวลนะที่
หิวอ่ะ
เฮ้ย
ก็จนบางครั้งที่ค่อน
อุ้ย
มีหนมไหม
ข้างเลย
มีหนมไหม
เบลขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่เตือนเอาไว้ให้ get to
ฮะ
เอ้าอะไร
high ตอนไม่มีเธอฉันคงไม่
มีหนมไหม
ไม่ไม่มีนะ
สนใจใคร ปล่อยตัวเองเดินเข้าไปในความ
ก็ไปซื้อเดี๋ย
ซื้อ
ปล่อยตัวเองเดินเข้าไป
ปิดหมดแล้วมั้ง
ไปซื้อ
แสงไฟ ที่ไม่เคยจะดับแส
ไป
งไกล ก็ยังเจอ
เข้ามาในกล้องก่อน
เออ เดี๋ยวเจอดีคน
<laughs> เข้ามาดิ
ให้จริงไหม ตังมา
เฮ้ยขอตังค์ได้ไง
ตังน้อย
ที่ไหนจะไปซื้ออะไร
ที่หนึ่งเซเว่น
ก็หยิบกระเป๋าตังค์มา แต่ถ้ามันไม่ถึงเซเว่นนะ
ถึง
คุณหมีตะกี้คุณให้หนูเหรอ ตะกี้คุณหมีให้หนูเหรอ ซื้ออะไร
เป
แล้วอะไร
ได้ไหม
อยากได้กาแฟ
กล่องไหน
แต่ไม่ใช่กาแฟตอนเนี้ยเคยเห็นกาแฟเป็นเสือไหม
ไม่ เจอรถที่ไหน
ขอบคุณคุณหมีนะคะ น่ารักจังเลยแต่ว่าเอาอีกได้ไหมอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งให้นะคะ แต่ว่า